ครับ สวัสดีครับ ผมต้นจิรศักดิ์ครับ จาก Auto Salon ครับ นานๆจะได้เจอกันทีครับอยู่ที่โปรดิวเซอร์ตามแล้ว <laughs> นี่เราอยู่กับ Honda HR-V Honda ตัวนี้นะครับจะเป็นพระเอกนะครับ เป็นพระเอกในงาน Motor Expo นะครับ ตั้งแต่ช่วงวันที่ 29-30 พฤศจิกายนเป็นต้นไป เราจะเห็นคันนี้นะฮะอยู่ on stage ในงาน Motor Expo ก็จะส่งมอบได้ตั้งแต่สิ้นเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ ใครจองสิทธิ์ก่อนก็ได้ก่อนเลยนะครับ คันนี้มีเซอร์ไพรส์อย่างนี้ครับ เราพูดถึงเรื่องการตลาดนะฮะมี 3 รุ่นเพิ่งจะขายที่ญี่ปุ่นเมื่อช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเมืองไทยก็เรียกว่าลอยกระทงก็แล้วกันลอยกระทงก็ขายตามมาติดๆเลยนะฮะคันนี้เป็นผลผลิตที่โรงงาน Honda ที่ศรีมหาโพธิ์นะครับปราจีนบุรีใกล้ๆบ้านผมเองนะครับแล้วก็ผลิตเยอะนะฮะผลิตเยอะเนื่องจากว่า Honda ก็ประเมินแล้วว่ารถที่เป็นไฮบริดนะฮะก็จะควรจะต้องขายอยู่ที่เมืองไทยนะครับแปลว่าไม่ต้องไปเสียเวลาเสียบปลั๊กนะครับคันนี้นะฮะเป็นต้นทุนราคาที่เคลมไว้นี่ตัวเลขนี้เลย นะครับ 25.6 นะครับ แล้วก็แรงบิดมอเตอร์เนี่ย 253 นั่นแปลว่าในถังเนี่ยความจุ 40 ลิตรเนี่ยนะฮะ ในเอกสารเคลมได้ 800 นะฮะ 800 กิโลเมตรนี่แปลว่าไหน แปลว่าไปได้ไกลกว่าเชียงใหม่นะฮะ ไปได้ไกลกว่าหนองคาย ไกลกว่าอุบล และไกลกว่าสุราษฎร์ธานี นั้นทั้ง 4 ทิศที่เราไป 1 ถังกับน้ำมันเบนซิน 91 ได้นะครับ E20 ได้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ต้นทุนที่ไม่แพงนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปเสียเวลาจอดใช้งานได้ทุกวันแบบปกตินะครับ อยู่ในเมืองคุณจะไปสุขุมวิทสาทรนะครับ รถก็มีระบบไฮบริดนะครับที่จะใช้เครื่องปั่นไฟทำงานแทนนะครับ เดินหน้าถอยหลังเลี้ยวขึ้นตึกลงตึกเข้าห้าง ประหยัดพลังงานมาก วิ่งทางไกลใช้ความเร็วที่เหมาะสมนะครับอย่าไปใช้ความเร็วเยอะ ถ้าจะบอกว่าวิ่ง 140 150 ก็คงเปลืองน้ำมันเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ใช้ความเร็วที่เหมาะสมแปลว่ามี 90 บ้าง 100 บ้าง 120 บ้าง 130 บ้าง อันนี้เนี่ยฮะเครื่องยนต์นะฮะกับมอเตอร์ก็จะ balance กันนะครับ เครื่องยนต์ก็จะหลับมากกว่าตื่น ตื่นก็คือทำงาน อันนี้ก็เป็นสเปครายละเอียดของเจ้า Honda HR-V นะครับ คันนี้เป็นรุ่นใหม่ ใหม่เลยคือนี่ครับ นี่คือกระจังหน้าใหม่ กระจังหน้าใหม่ก็จะแตกต่างนะครับ แตกต่างจากรุ่นเดิมค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ มีลายเส้นที่ดูดุดันนะครับ เรื่องของไฟหน้านะครับ เรื่องของสีที่เป็นสีฟ้านะครับ เรื่องของไฮบริด อันนี้ก็จะเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของรุ่น RS นะครับ RS ก็จะมีรายละเอียดเยอะอย่างเช่นนี้ครับริวสีโครเมียมด้านล่างนะครับ แล้วก็ทางนี้ด้านนี้นะครับ เป็นดีไซน์ที่สวยนะฮะ นั่นเวลาจอดจะขึ้นฟุตบาทเนี่ยผ่านหมดนะฮะไม่ว่าจะไปจอดตามโลตัสบิ๊กซีนะครับ อันนี้ถือว่าผ่านกล้องแอบเลี้ยวไปนิดหนึ่งนี่รุ่นธรรมดานี่รุ่น EL นะฮะ ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบรุ่นสีพื้นๆเลยนี่สีครีม อันนี้ก็สวย นะครับ แต่การที่จะไปเปลี่ยนกระจังหน้าเนี่ยนะฮะแล้วแต่ชอบ นั้น Honda HR-V คนที่เป็นเจ้าของเนี่ย owner ตัวจริงเนี่ยเขาก็เปลี่ยนสลับกัน รุ่น RS อยากได้รุ่นธรรมดารุ่นธรรมดาอยากได้ก็เป็นเรื่องปกติเขาก็สามารถทำได้อยู่แล้วนะครับพอมาดูด้านข้างนะฮะสีนี้เป็นสีมุกนะฮะแก้ม fender ก็สวยงามยางก็มีความนุ่มเป็นของ Bridgestone Turanza นะครับเห็นดิสเบรกสวยงามนะครับลายล้อก็สวยงาม ยางขอบ 18 ครับ Bridgestone ตัวนี้นะครับ ลายเส้นข้างประตูนะฮะ อันนี้ LaneWatch ยังมีครบอยู่แล้วนะฮะใบปัดน้ำฝนก็ มีครบให้นะครับหลังคาเป็นสีดำนะครับ ก็มีซันรูฟนะฮะด้านหน้าดึงปิดได้ด้านหลังเป็นแผ่นพับอันนี้ไม่ต้องซื้อรุ่น RS มีมาให้แต่ถ้ารุ่น EL กับรุ่น E ก็เขาบอกให้ซื้อแหละผมบอกไม่ต้องซื้อเราบอกน้องฝ่ายขาย น้องก็เอามาให้นะครับ แล้วด้านในนะฮะสีทองแดงสีทองแดงนี่ใหม่เลยนะฮะเป็นสี copper ใหม่ สีทองแดงนะครับสีทองแดงเนี่ยเติมต่อมาให้เป็นลายเส้น เข้าไปถึงภายในนะครับแล้วก็ตู้เบาะเบาะชิ้นนี้ ไหลไม่เหมือนเดิมนี่ด้านหลังเป็น RS ใหม่ เบาะใหม่นะครับนั้นเวลาซื้อไปก็จะรู้ว่าคันนี้เป็นรุ่นล่าสุดของปี 2025 นี่มองเห็นอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของการ Made in Thailand นะฮะ emblem อยู่ด้านโน้นด้านหลังประตูที่กว้างนั่งสบาย นะครับสำหรับงบที่มีจำกัดเนี่ยผมมองอย่างนี้รุ่น E อ่ะไม่ถึง 900,000 นี่ราคาใหม่นะผมบอกก่อนเลยว่าลดไปจากเดิมมาก 80,000 บาทโดยประมาณนะฮะแต่รุ่น RS ก็ประมาณล้านหนึ่งนะครับก็ให้ทุกอย่างมาครบอยู่แล้วแล้วก็รุ่น EL ก็อยู่ประมาณ1ล้าน1ล้านกับนิดๆอ่ะ1ล้านนิดๆก็คือมี 900,000 มีไม่ถึง 900,000 มีอยู่ล้านหนึ่งกับมีล้านหนึ่งนั่นคือกวาดได้เลย Honda HR-V นะฮะรู้แต่กระเป๋าเราเหมาะกับตรงไหนไปตรงนั้นเลย นะครับอันนี้ก็เป็นดีไซน์นะครับเป็นดีไซน์เนี่ยก็คือไม่ได้เน้นอะไรมากเนื่องจากว่าตัว HR-V ก็ขายอยู่ที่บ้านเรามาตั้งนานแล้วนะครับเราก็จะเน้นเป็นตัวใหม่ๆอย่างเช่นเบาะเนี่ย แผงด้านหลังเนี่ยนะฮะ copper ด้านใหม่นี่ลำโพง8ตัว นะครับ ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาก็6ตัว นะอันนี้ก็เป็นไฟฟ้านะครับไฟฟ้าก็มีเฉพาะรุ่น RS รุ่นธรรมดาก็ไม่ได้มีไฟฟ้า นี่ เอาไว้บินพับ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  <laughs> นี่คือกันแดดทางด้านเบาะหลังนะฮะมันพับไม่ได้หรอกมันต้องเป็นกิฟต์นะฮะดันเข้าไปตึบๆอยู่เลยนะฮะ2แผ่นอันนี้ก็เบาะหลังก็แบกเป็น 60-40 นะครับอันนี้ก็ปิดด้านท้ายนะฮะเป็นโช้คอัพไฟฟ้าอ่ะเราไปดูเครื่องยนต์กัน แป้นคันเร่งกับแป้นเบรกนะฮะ ก็จะเป็นดีไซน์อีกแบบหนึ่งนะฮะเป็นดีไซน์ที่เพิ่มให้ความเป็นสปอร์ต นะครับเบาะไฟฟ้าถอยมาเป็นเบาะไฟฟ้าเลื่อนหน้าหลัง บนได้นะครับอันนี้มีเฉพาะตัวขวานะเรามาดูเครื่องปั่นไฟ Honda เนี่ยมีเครื่องปั่นไฟ2ขนาดขนาด 1,100 cc เบนซินเนี่ยก็จะอยู่ใน City นะครับกับอยู่ใน HR-V แต่เป็นเครื่องปั่นไฟขนาด 2,000 cc นะฮะจะอยู่ใน Civic อยู่ใน Accord แล้วก็อยู่ใน CRV นะครับ Accord กับ CRV เดิมผลิตที่อำเภออุทัยจังหวัดอยุธยานะครับ ผมว่าตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ยย้ายหมดแล้วนะครับโรงงานที่อยุธยาก็จะเป็นโรงงาน part แล้วผลิตก็จะอยู่โรงงานใหญ่อยู่ที่ปราจีนบุรีทั้งหมดอ่ะนี่คือผลผลิต ของ Honda แหม Honda เนี่ยนะฮะ เนี่ยฮะแก้มพองๆเนี่ยคือความเบา ของ Honda แต่จนจิรศักดิ์บอกว่าอย่าไปโดนกระแทกนะมันก็จะบุบเข้ามาหมดเลยซึ่งชิ้นคานชิ้นสำคัญอะชิ้นแข็งแรงมันอยู่ด้านนี้ อันนี้แค่เป็นองค์ประกอบฉะนั้นอย่าไปโดนถ้าโดนมันก็จะบุบหมดเลยนะครับ อ่ะถัดมาก็เป็นนี่เป็น ABS นะฮะอันนี้เป็น อะไรเนี่ย เติมนี่อยู่แล้วไอ้นี่เติมน้ำฝน กระปุกพักน้ำอะไรอย่างงี้ coolant นะฮะ coolant อันนี้มันเปิดอันตรายเขาบอกไม่ให้เปิดหรอกให้ช่างเปิดถ้าเราจะเปิดก็เปิดเติมอันนี้แต่จริงๆแล้วใต้ฝากระโปรงเนี่ยนะฮะก็เป็นเรื่องของศูนย์บริการทั้งหมดทุกๆ 10,000 กิโลนะฮะเราก็ไม่ต้องสนใจเลยผมบอกคำนี้สนใจอันนี้อันเดียวนะครับคุณผู้หญิงเนี่ย เติมแค่น้ำฉีดกระจกอันเดียวเนี่ยครับ เติมแค่นี้ อย่างอื่นไม่ต้องไปทำอะไร นะครับมี ID เข้ามีกรองอากาศ เข้ามาสันดาปมี4สูบทางด้านนี้ พัดลมไฟฟ้า2ตัว นะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเป็นแอร์ไฟฟ้าพัดลมไฟฟ้าแบต GS โหนี่แบตเล็กเท่ามอไซค์เลยนะครับเพราะเดี๋ยวนี้แบตตัวเล็กเนี่ยนะครับก็เล็กก็ดีไงฮะเนี่ย30 แอมป์ เอาไว้แค่ on ระบบไม่เรียกสตาร์ทด้วยนะครับแล้วก็ไฟก็ใช้แบตจากแบตใหญ่ แบตใหญ่ก็อยู่ใต้เบาะนะฮะใต้เบาะนั่งก็แบตดีอยู่แล้วเวลาเราเปลี่ยนแบตก็ไม่ต้องบอกว่าแบตเนี้ย 3,000 บาท <laughs> 1,000 กว่าบาทแค่นี้พอละนะฮะก็จะเปลี่ยนง่าย service ง่ายนะครับแล้วก็ชุดของอินเวอร์เตอร์ เนี่ยมีท่อระบายน้ำเห็นไหมนี่ตัวระบายน้ำเห็นตัวระบายน้ำ นะครับเดี๋ยวมีโอกาสจะมายกใต้ท้องกันนี้นะครับท่อระบายน้ำแล้วก็คือสัดส่วนในความเป็น balance เนี่ยของ Honda ที่ทำได้ดีอยู่แล้วเพราะ Honda เนี่ยเป็นรุ่น Worldwide นะครับแล้วก็มีตำนานของตัวรุ่นก่อนหน้านี้นะครับนั้นรถที่เป็นรถไฮบริดนะฮะตัว City ก็ขายดีอยู่แล้ว ตัว HR-V ก็ต้องไปเป็นนักรบเป็นแนวรบที่จะสู้สิ้นปีนี้นะครับไปช่วย พี่ Civic นะครับ Accord กับ CRV CRV นี่โอ้โหขายดีแบบส่งมอบกันเรื่อยๆเลยแล้วก็ฐาน Honda ก็ดีด้วยถึงแม้ว่ายอดในภาพรวมจะตกลง ไฟแนนซ์จัดยาก แต่ Honda เนี่ยก็มีไม่ได้มีวิธีครับ Honda มีฐานลูกค้าที่ดีอยู่แล้วถามรถยนต์นั่งของ Honda เนี่ยเป็นรถที่สกรีนลูกค้าดีตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วพอมาเป็นรุ่นนี้ ก็ถามว่ายอดตกไหมบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรในความเป็นของ Honda นะครับ อ่ะนี่ดูในภาพรวม อันนี้เป็นฉนวนตัวใหม่ นะครับที่เก็บเสียงดีนะฮะฝากระโปรงที่ผมยกมาเนี่ยก็มีหนักเนี่ยยางคิ้วพวกเนี้ยครับ คิ้วพวกเนี้ยเขากันลมพวกเนี้ยกันลมเพราะมันเป็นลมที่เข้าด้านข้างที่เราขับแล้วมันมีเสียงเซ็ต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  นี่ Honda เขาเก็บได้ดีชิ้นนี้ก็ทำได้ดีครับ ชิ้นเนี่ยฮะตรงข้างหน้านี่นะฮะตรงนี้มันเป็นแผงที่เก็บเสียงได้ด้วยอันนั้นมี2ด้านตรงขอบไฟหน้าเพราะขอบไฟหน้าเนี่ยเป็นตัวที่ลมเนี่ยวิ่งเข้ามาแล้วเนี่ยนวมพวกเนี้ยเนี่ย เนี่ยนวมพวกเนี้ย Honda เขารู้ครับมันมีตรงไหนที่ลมเข้ามาได้บ้างนะครับเขาก็เก็บลมหมดเลยเก็บไม่ให้เข้าแล้วขึ้นมาเนี่ยเก็บลมเมื่อลมมันเข้าไม่ได้เนี่ย เสียงเสียดลมภาษาผมเรียกนี้เสียงเสียดลมที่เข้ามาเซ็ตเซ็ตเซ็ตนะ Honda เก็บหมดเลยชิ้นพวกนี้เนี่ยร่องลึกนะฮะร่องลึกที่เอาไปให้น้ำฝนไหลลงไปเนี่ยจอดรถเนี่ยน้ำฝนไหลขึ้นไปจนถึงขอบประตูเนี่ยขอบนวมพวกนี้เห็นไหมครับมันจะเป็นเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเป็นตัว Y เห็นไหมเนี่ย Y ก็แปลว่าเนี่ยชิ้นหนึ่งเนี่ยชิ้นหนึ่งแล้วนี่อีกชิ้นหนึ่ง นะครับนั้นชิ้นเนี่ย เป็นตัวล่าสุดเนี่ยชิ้นเนี่ยนวมหนาๆเนี่ยไม่นับขอบประตูที่หนาดีอยู่แล้วฉะนั้นเป็นสิ่งที่ บอกว่า HR-V เก็บเสียงได้ดีหมดเลยนะเป็นตัวพัฒนาเรื่องนวมยางใหม่ทั้งหมด เนี่ยแล้วดู เนี่ยดูชิ้นนี้ นี่ไหมฮะซับในเนี้ย เนี่ยเก็บเสียงได้กริบมาก นั้นถ้าใครเป็นเจ้าของอ่ะต้องเปิดเพลงฟัง ถ้าไม่เปิดเพลงเนี่ยมันจะเงียบ เงียบกิ๊บเลยนะฮะมีแต่เสียงแอร์แล้วก็บอกเสียงแอร์ดังจริงแอร์ไม่ดังหรอกครับมันเงียบมากกว่า นะครับแล้วก็ให้เช็คดูเสียงแตรแตรกดมาตึ้งตึ้งเหมือนไม่ดังจริงดังครับเพราะอยู่ในรถเนี่ยมันเก็บเสียงได้ดีมากนะครับ แล้วก็ลำโพงของ Honda เองเนี่ย ก็ลำโพงคันนี้ RS มี 8 ตัวนะครับรุ่น ธรรมดาก็จะมี 6 ตัวนะฮะนี่ก็มี 8 ตัว เบาะนั่งที่มี support ลึกๆแบบนี้ฮะ นะฮะอันนี้ก็ถือว่านั่งสบายนะฮะนี่อันนี้ใต้เนี่ยคือแบตเตอรี่เนี่ย ใต้เนี่ยคือแบตเตอรี่ นะครับ แบตเตอรี่ซึ่งมันมีน้ำหนักว่ากับเพื่อนอยู่แล้วล่ะมันก็จะอยู่ตรงกลางแบตเตอรี่ของไฮบริดนะครับต่างกับแบตเตอรี่ของ EV ก็ แบตเตอรี่ไฮบริด ผมใช้คำว่า service ได้ 8 ปีไม่มีปัญหานะครับ พอ คือถ้าไฟฟ้าก็หมดอะหมดแล้วก็หมดเลยนะครับนั่นผมบอกว่าจากนี้ไปเนี่ย4 ปี 48 เดือนเราผ่อนเนาะเราหรือว่าเราผ่อน 60 งวด นะครับ5 ปีคันนี้ Honda ยังไงก็คงยังอยู่เป็นปกติแล้วก็ใช้งานได้เกินไปกว่านั้น นะครับไม่ได้ไปเคลมรถไฟฟ้าเนี่ยนะฮะหมดจาก 4 ปี ประกันก็ไม่มีแบตแล้วก็ต้องขับดีๆขับระวังนะครับขับกลับบ้านทุกวันไม่ต้องชาร์จ ไม่ต้องไปแยกเข้าชาร์จนะครับแล้วก็หลังจาก 4 ปีไปแล้ว maintenance ของรถไฟฟ้าจะเห็นภาพชัดขึ้น นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นของ Honda ผมมองว่า 4 ปีเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นไม่มีค่าใช้จ่ายครับ นั้นเวลาพิจารณาใช้รถระยะยาวกับความเป็นแบรนด์ที่คุ้นเคยกับคนไทย นะครับในความเป็น value ความคุ้มค่าในกระเป๋าสตางค์เรา นะครับซื้อรถแล้วก็อยากให้ได้ใช้ของดีนานๆ ก็ให้เป็นได้นี่ผมมองเห็นนี่นะฮะผมเหลือบมามอง นี่ เห็นไหมฮะ นี่ air curtain เห็นไหม เนี่ย air curtain โอ้โหนี่ยังนึกถึงพวกรายละเอียดที่เขาเก็บเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะผมมองว่าเดี๋ยวได้มีโอกาสได้ยืมรถไปยกดูใต้ท้องเนี่ยโหก็จะเห็นรายละเอียดที่เขา ปรับนะฮะพัฒนาขึ้นมาได้เยอะทีเดียวนะฮะอันนี้ก็ฝากไว้นะครับของออโต้ซาลอนนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ